ตีเข้าซ้ายครับประตักอรุณตีเด่นเชียงราย ตีเด่นเชียงรายขวางไว้ ตีเอาหักมาเทเอาประตักอรุณ
ตี เสียบ
ถีบ เสียบต่างคนต่างเสียบแขนหมุนออกมาดึงออกมาตีเข่าขวาเอา เสียบ
ตี
ต่างคนต่างตี
โอ้โหดูครับไม่ให้เข้าใกล้เลยครับ พยายามจะ ออกลูกเล็กพริกขี้หนู จิ๋วแจ๋ว เนี่ยครับมาเสิร์ฟ สืบสักพันเสิร์ฟครับเสิร์ฟหลังเท้าเข้าขอบกางเกง ตีเจิก ซ้าย เสิร์ฟเป็นเสิร์ฟครับ โอ้โหเด่นเชียงรายเล็กก็มีลูกเสิร์ฟ ประตักอรุณ รวบจับในโอ้ยมีศอก มา ปักษาแหวกลังเลยครับ เด่นเชียงรายเล็ก ประตักอรุณ แข้งขวาประตักอรุณทีบเด่นเชียงรายเล็ก เชียงไฮ้ครับเชียงไฮ้ เพชรเด็กเพชรน้ำเงินนี่เด็กเพชร แดงนี่สายเชียงไฮ้ คนเหนียเจ้า แข้ง กรรมการบอกจัดได้จัดเลยครับ ทีบแข้ง โอ้โหยืนแบบประเภทตาต่อตาฟันต่อฟัน ทางเสือเสือเดินทางสิงสิงเดินมังกรย่อมรู้ทางเดินของมังกรได้ดีครับ สายเหนือน้องโบเมืองผ่าน กับ ภาคกลางตะวันออก เพชรบูรณ์ ทีบจิ้มปังแข้งคืน โอ้โหเนียนจิ๊บเลยครับออกอาวุธแบบประเภทเนียนกิ๊บ ไม่มีใครลดลาวาศอกครับมีหมัดให้หมัดมีแข้งให้แข้งรวบจับในมีซ้ายตีขวาโต้ รวบขวาเอาเสียบ โอ้โหสุดๆเลยครับ ธรรมชาติแบบประเภท เบบี้ไมล์ ซับ เจม เดิน หนึ่งแบบภาพสวยๆหนึ่งแบบภาพ
ใกล้ๆเลย ไอ้เสียบเด่นเชียงรายปตากรุณ ต่างคนแหมแย่งกันสอดครับเอาซับซับ มาไรตีเด่นเชียงราย แหมปตากรุณพยายามกดเด่นเชียงรายพยายามขวางครับ แข้งขวา จับล็อกไล่ตีเข่าขวาครับไล่แขนไว้ ว่าไล่แขนกดตีซ้ายครับเด่นเชียงรายดึงมา ตีเด่นเชียงราย มาผัดแพ้ผัดชนะกันมาคนละครั้งครับ ตีได้ตีครับแต่ตีได้กรรมการจะให้ตีครับ จับสับแข้งซ้ายเด่นเชียงราย แข้งซ้ายครับ มาขวางไว้ขวางไว้ เสียบซ้าย โอ้โห ไปเรื่อยๆครับ ต่อยขวาครับประตักอรุณ แต่ขวางหน้าเสียบเจ้า เด่นเชียงรายประตักอรุณสับเด่นเชียงรายเสียบ เสียบเด่นเชียงรายขวางไว้ เสียบขวาปัดมาเสียบซ้ายต่างคนต่างสับกดลงมาประตักอรุณ พยายามจะขวางกันเด่นเชียงราย โอ้โห ให้ยกที่สองครับอาวุธใกล้เคียงกันครับ สับขวาสับ ตีซ้าย ตีเข้าซ้ายประตักอรุณ กดมาหมดยกปล่อยมือดีมากครับ ตีเข้าซ้ายครับประตักอรุณตีเด่นเชียงราย ตีเด่นเชียงรายขวางไว้ ตีเด่นเชียงรายประตักอรุณดึงมาครับซ้อมดีทั้งคู่ให้มาตรฐานทั้งคู่ครับต่างคนต่างตีต่างคนต่างสอด เสียบซ้ายเด่นเชียงรายสับประตักอรุณกดลงมาบนแยก เร็ว เสียบเข่าขวา ตีซ้ายครับกดตีเข่าซ้ายเด่นเชียงราย ตีเอาหักมาเทเอาประตักอรุณ ขยับใครจะอ่อนในแข็งนอกครับใครจะอ่อนนอกแข็งในตีเอาซ้าย ตีเอาจับกดล็อกตีประตักอรุณเด่นเชียงรายแยก ถีบ เสียบต่างคนต่างเสียบ ต่างคนต่างตี ขวางไว้อย่ายุบอย่าหมดนะจับตีเด่นเชียงราย ตีเด่นเชียงรายเอา พระตักอรุณเอาเด่นเชียงรายเอา ใครจะยุบเท่านั้นแหละครับ2 นาทีเต็มซ้ายเอาเด่นเชียงรายพระตัก ตีเด่นเชียงราย แม่จับล็อกเกาะกดไล่แขนหมุนออกมาดึงออกมาตีเข่าขวาเอา โอ้โหสุดๆจริงๆวันนี้ สับมาเสียบมาเอา สับมาเสียบมา ใครจะยุบใครจะอ่อนใครจะอ่อนในแข็งนอก ใครจะอ่อนนอกแข็งใน ตีซ้ายดึงมาตีเข้าซ้ายครับ สับมาแต่คนต่างสับแข้งซ้าย ไล่แขนกดแย่งกันสอดแย่งกันไล่แขนแยก หมดยกที่3ครับ
Walking Speed ตี เสียบแทง แทงซ้ายเสียบคืนเอาในสับ รวบจับขยับบิดซ้ายเด้งขวาตี ซ้ายชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพลิบชิงเหลี่ยมชิงความไว มาผัดแพ้ชนะมาคนละไฟครับ ไฟนี้ถึงไฟที่3ถึงขั้นแตกหัก ไปกับ20,000เสียบจิ้มขวาถีบ ถีบเปรี้ยง ล็อก ดึงจึก เด้งเหน็บซ้ายตีซ้ายเด่นเชียงรายเล็กตีประตักอรุณเด่นเชียงรายเล็ก เชิญ มาสู้กันที่วงในเลยครับ นอกไม่เท่าไรในยิ่งใหญ่นัก เด้งขวาได้ ล็อกเสียบคนละที แยก อาจารย์เสือครับ อย่างสถาบันการพระสุโขทัยแยกมากลางเวที รวบจับหน้าซ้าย เชือกเชือกเฮ้ย หัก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  เอาครับ ตี เสียบ ตี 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 โอ้ชุดนี้ถือว่าเป็นแพ็กเกจเลยครับชุดแพ็กเกจ แยก ขวาเปรี้ยงเข้ารวบใน เจอตักอรุณ ฉีดเด่นเชียงรายเล็ก เบ็ด ตีตีตี แยก เชือกออกมาไกลๆเชือก ยับเข้ามา ซ้ายแข้ง ขวาสับ ตีเชียงรายเล็กประตักอรุณเชียงรายเล็กหมดยกที่สี่ เข้ามาครับประตักอรุณ ถีบเด่นเชียงรายเล็กประตักอรุณไม่สนครับ ขอช็อตเด็ดเจ็ดสีขอช็อตเด็ดเจ็ดสีแข้งจิ้ม ยับเข้ามาเอาซ้ายซ้าย สับปักลูกถอย โอ้ยแข้งซ้ายครับ มา โอ้โหดูทางด้านของเด่นเชียงรายเล็ก มายังกระชกเองเลยครับน้ำเบียร์ ตีเร่งกองรัวเปรี้ยง ไม่ให้จับ โอ้ลูกโตลูกตอบลูกจุกจิกจู้จี้ วันนี้มาสารพัดประโยชน์เลยครับเด่นเชียงรายเล็ก แข้งซ้าย เจมมัดประตักอรุณเด่นเชียงรายเล็ก โอ้โหดูครับไม่ให้เข้าใกล้เลยครับ พยายามจะ ออกลูกเหลี่ยมลูกเชิง ทีบ อยู่ในช่วงปลายยก เอาละครับอยู่ในช่วงปลายยก เดี๋ยวรอผลการให้คะแนนอีกรอบหนึ่งครับ แดง เด่นเชียงรายเล็ก